รอบสัปดาห์พาไปดูข่าวเด่น สพท.ร่วมเวทีสภาการศึกษานานาชาติยกระดับการศึกษาภายใต้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะได้ลงพื้นที่อำเภอระหารทรายเพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนโรงเรียนบ้านละหารทรายและโรงเรียนละหารทรายรัชดาภิเษกเพื่อติดตามนโยบายเรียนดีมีความสุขและโครงการสุขาดีมีความสุข สพท.ร่วมหนุนสามกระทรวงใหญ่กระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมทำ เอ็ม โอ ยู การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดลดผู้เสพหน้าใหม่ปกป้องอนาคตชาติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดงานครบรอบ สี่สิบ ปี ทุนโครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พสวท พร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณและเสื้อแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ในการสร้างกำลังคนเพื่อช่วยผลักดันการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยให้มีคุณภาพสู่ระดับสากลรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในอนาคตสพท.จัดประชุมวิชาการระดับชาติด้านการศึกษาพิเศษครั้งที่ สิบสอง เรียนดีมีความสุขกับการเรียนรู้เชิงรุกในทุกช่วงวัย สพท.เดินหน้าเรียนดีมีความสุขประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพท.ครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดนครราชสีมา รวมพลังแก้ไขปัญหาหนี้สินครูคืนรอยยิ้มครูสู่ห้องเรียนสพท.ปลื้ม สพป.อ่างทองสร้างยุวชนอ่างทองรุ่นใหม่ใส่ใจรักบ้านเกิดและสถาบันหลักของชาติ สพท.จัดพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการฝึกอบรมสัมมนาร่วมกันหลักสูตรการเป็นข้าราชการที่ดีต้นกล้าข้าราชการของข้าราชการบรรจุใหม่ที่อยู่ระหว่างทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการสพท.ดร.ธี ภวังคณานรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ณห้องประชุมอาคารสิรินธรรังสรรค์โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล ดร.ธี ภวังคณานรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานการประชุมในหัวข้อจัดทำแผนการออกตรวจเฝ้าระวังเหตุและสร้างความปลอดภัยร่วมกันตามโครงการนักเรียนอยุธยาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด สพท.ประชุมการจัดงานมหกรรมนำเสนอผลงานวัฒนธรรมสร้างสรรค์และซอฟต์พาวเวอร์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา สพท.ราชนาวีภักดีองค์ราชันในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมราชวัลลภอาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ สพท.ร่วมกิจกรรมรื่นรมสมฤดี หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนในการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการพฤหัสเช้าข่าวสพทครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูสพท ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในหัวข้อภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนทุ่งทรายวิทยาจังหวัดกำแพงเพชรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ช่วงชวนคิดชวนคุยกับดร.เกศทิพย์สุภาวนิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพท.และสพท.จับมือสหกรณ์ครูกาญจนบุรีแก้หนี้สำเร็จครูทุกคนมีเงินเดือนเหลือมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข่าวติดเทรนด์กับหัวข้อร่างข้อเสนอเชิงนโยบายว่าด้วยสาระการพัฒนาครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยณภัทร อินทรุณและ เอ ไอ Reporter อัปเดตข่าวรอบสัปดาห์กระทรวงศึกษาธิการจัดพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขาธิการกพท.เปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาลสานสัมพันธ์โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดภาคกลางประเทศไทยครั้งที่ สิบสอง เลขาธิการกพท.มอบเกียรติบัตรและบรรยายพิเศษการอบรมพัฒนาผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาหน่วยพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือสพม.ร้อยเอ็ด ดร.เกศทิพย์สุภาวนิชรองเลขาธิการกพท.เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ผ่านการพัฒนาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดสพท.ของหน่วยพัฒนาภาคใต้สพป.สตูลโดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า แปดร้อย คนณโรงแรม เจ บี หันษาหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ดร.เกศทิพย์สุภาวนิชรองเลขาธิการกพท.เยี่ยมให้กำลังใจผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาชุดฝึกความฉลาดรู้และพิซซ่าเกมิฟิเคชันณโรงแรมแกรนด์ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีสพท.พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาหน่วยพัฒนาสพป.อุบลราชธานีเขตหนึ่งดร.พัฒนาพัฒนาทวีดลรองเลขาธิการกพท.เยี่ยมสถานศึกษาเรียนดีมีความสุขณจังหวัดอุบลราชธานี ดร.ทีพวังคณานรองเลขาธิการกพท.เปิดประชุมสัมมนาทางวิชาการงานวิจัยและนวัตกรรมกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสพท.ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อกลั่นกรองเกณฑ์การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สปท.เปิดการบรรยายแก่ข้าราชการใหม่ในการอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการฝึกอบรมสัมมนาร่วมกันหลักสูตรการเป็นข้าราชการที่ดีต้นกล้าข้าราชการของข้าราชการบรรจุใหม่ที่อยู่ระหว่างทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการของสปท.สปท.พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาหน่วยพัฒนาภาคเหนือ